อสุรกายภูมิ ดินแดนแห่งเงามืด และชีวิตที่ไร้ความรื่นเริง สวัสดีครับ ถ้าเปรตคือตัวแทนของความหิวโหย ภพภูมิถัดมาที่ผมจะพาท่านไปรู้จัก คือตัวแทนของความหวาดกลัว หรือ fear และความขลาดเขลาอย่างถึงที่สุด ที่นี่คืออสุรกายภูมิครับ หลายท่านอาจสับสนระหว่างอสูรที่เป็นยักษ์สู้กับเทวดา กับอสุรกายในอบายภูมินี้คำว่าอสุระ แปลว่าผู้ไร้ความรื่นเริง หรือผู้ไม่สว่างครับ ลองจินตนาการถึงชีวิตที่ต้องคอยหลบซ่อนอยู่ในเงามืดตลอดเวลา เหมือนนักโทษหนีคดี หรือคนที่ป่วยเป็นโรคระแวงขั้นรุนแรง นั่นแหละครับ คือสภาวะจิตของอสุรกาย พวกเขาไม่ได้ทุกข์เพราะโดนไฟเผาเหมือนนรก หรือหิวโซเหมือนเปรต แต่พวกเขาทุกข์เพราะความไม่ปลอดภัยครับ รูปร่างหน้าตาของอสุรกายมักน่าเกลียดน่ากลัว ซูบซีด เหมือนคนขาดสารอาหารและขาดแสงสว่าง กลางวันไม่กล้าออกมา ต้องหลบตามซอกหลืบ รอกลางคืนจึงค่อยออกมาหากินด้วยความหวาดผวา กลัวคนเห็น กลัวศัตรู กลัวภัยอันตรายรอบด้าน สะดุ้งตกใจง่ายแม้เพียงเสียงใบไม้ไหว สาเหตุที่ต้องไปเกิดในภูมินี้คืออะไร เกิดจากนิสัยของความไม่จริงใจครับ เช่นคนหน้าไหว้หลังหลอก คนที่ชอบแทงข้างหลังผู้อื่น คนขี้ขลาดที่ไม่กล้ายอมรับความจริง หรือคนที่หากินในทางทุจริตแบบหลบหลบซ่อนๆ เมื่อจิตคุ้นชินกับความมืดและพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใสตอนเป็นมนุษย์ แรงกรรมจึงเหวี่ยงให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ต้องหลบซ่อนตลอดเวลา ไร้ซึ่งความกล้าหาญและความรื่นเริงบันเทิงใจ บทสรุปของเรื่องนี้คือเครื่องเตือนใจชั้นดีเยี่ยมครับว่า ความซื่อสัตย์คือเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด คนที่มีความจริงใจ ย่อมเดินท่ามกลางแสงสว่างได้อย่างสง่าผ่าเผย ไม่ต้องคอยหลบสายตาใคร อย่าปล่อยให้ความกลัวและความไม่จริงใจกัดกินใจเราจนกลายสภาพเป็นอสุรกายในร่างคนเลยนะครับ